สวัสดีครับผม Tang Isuzu อยุธยานะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะผมจะส่งมอบรถแต่เช้าเลยนะครับเป็นรุ่นนะครับ isuzuspark 3.0 S นะครับผมตัวนี้เป็นขับ 2 นะครับผม 3.0 S นะครับผมคันนี้เลยเครื่อง 3,190 แรงม้าเลยตัวนี้นะครับผม คันนี้ผมขายเลยดีกว่านะครับลูกค้าถามกันมาเยอะว่ารถ Spark เนี่ยออกรถใช้เงินออกรถต่ำสุดเท่าไหร่นะครับผมขายเท่ากันเลยนะครับจัดโปรเท่ากันเลย 19,000 บาทจบตามนี้เลยนะครับผมเครื่อง 1,900 ก็ได้เครื่อง 3,000 ก็ได้นะครับค่างวดเริ่มต้นในเครื่อง 1,900 นะครับแค่ 7,800 กว่าๆเอง7 ปีนะครับผมถูกมากๆนะครับส่วนเครื่อง 3,000 ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาท นะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าว่าแถมอะไรบ้างนะครับผมก็ เบื้องต้นนะครับเรามีประกันชั้นหนึ่งให้จดทะเบียนพรบให้ทุกคันอยู่แล้วครับลูกค้าไม่ต้องถามเลยตรงนี้ต้องมีนะครับเพราะไม่มีออกไม่ได้ครับซื้อผ่อนมันบังคับประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีฟิล์มติดตั้งให้แล้วนะครับผม คิ้วกันสาดก็มีให้แม็กไลเนอร์ก็มีนะครับผมเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับที่เราให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์มีให้ด้วยนะครับพร้อมพวงมาลัยนะครับดอกไม้นะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้กริปมากเลยตัวนี้ตัว S นะครับจะเป็นเบาะหนังประมาณนี้ จากโรงงานแล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผม มีล็อกยางอะไหล่ให้ด้วยล็อกเบรกล็อกคลัตช์โอเคเรียบร้อยดีกริปเลยนะครับ ขายอีกรอบนะครับคันนี้นะครับจัดโปรนะครับไม่ต้องค้ำนะครับ 19,000 บาทนะครับออกได้แทบจะทุกอาชีพเลยนะครับก็ พนักงานโรงงานพนักงานบริษัทหรือจะเป็นค้าขายตลาดนัดก็ออกได้นะครับคันนี้ ได้ทุกเครื่องจัดเลยจะเอาเป็นตัว 1,900 กระจกมือหมุนกระจกไฟฟ้าหรือจะเป็นเครื่อง 3,000 ก็ได้นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักผมไม่ได้เลยนะครับผมติดต่อสอบถามกันก่อนว่า ไฟแนนซ์มันผ่านยากไหมอาชีพผมเนี่ยมันจะผ่านได้ไหมนะครับผมแต่ผมย้ำนิดนึงนะครับคันนี้นะครับถ้าติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้นะครับโปรพวกดาวหลักหมื่นนะครับผมขอเครดิตปกตินะครับไม่จำเป็นต้องมีเครดิตก็ได้ เกิดมาไม่เคยทำอะไรเลยก็ได้ก็สามารถซื้อโปร 19,000 ได้นะครับผมย้ำนะครับ 19,000 บาทจบเลยครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าเก่าผมเองซื้อไป2คันแล้วคุณวาสนานะครับผม เดี๋ยวเจอกันสภาพนี้กริปเลย เอาไว้เจอกันนะครับฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เพื่อนๆจาก YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งติดตามในคลิปถัดไปนะครับผม Tang Isuzu ลาไปก่อนครับผมวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ สวยงามกริป